ในบางช่วงเวลานะคะที่เราอ่อนล้าขาดกำลัง อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้ทราบว่า ยังมีคนหนึ่งที่รักเราอย่างมากมายค่ะ บ่มีผู้ใด จะเปรียบปานพระเจ้าของลูก ทรงนำพบสันติสุข ให้รักแท้ที่ไม่เหมือนใคร ลูกเป็นคนบาปแต่ยังรักยังให้อภัย ชีวิตได้มีความหมายแสนสุขใจเมื่อมีพระองค์ บ่มีผู้ใด สิ่งใดหรือใครทั้งสิ้น มาเติมหัวใจที่บิ่น แหลกสลายได้ดังพระองค์ ทรงเติมทรงสร้างทรงเป็นทุกอย่างทรงรักมั่นคง ขอบคุณในความเที่ยงตรงที่พระองค์ทรงนำตลอดมา บ่มีผู้ใด ยิ่งใหญ่เท่าองค์ราชัน ทรงนำความฝัน ให้ลูกมีความหวังขึ้นมา พระเจ้าผู้เดียวที่ฟังคำร้องจากใจทุกครา เป็นเรี่ยวแรงเมื่อยามอ่อนล้า ให้ลูกมีกำลังก้าวไป บ่มีผู้ใด มาทดแทนพระเจ้าของลูกอยากเดินในทางที่ถูกโปรดปกป้องคุ้มครองพ้องภัย ขอสารภาพว่าลูกรักพระองค์สุดใจ มอบจิตวิญญาณใจกาย ถวายพระองค์ผู้ทรง ปราณี บ่มีผู้ใด ยิ่งใหญ่เท่าองค์ราชัน ทรงนำความฝัน ให้ลูกมีความหวังขึ้น มา พระเจ้าผู้เดียวที่ฟังคำร้องจากใจทุกครา เป็นเรี่ยวแรงเมื่อยามอ่อนล้า ให้ลูกมีกำลังก้าวไป บ่มีผู้ใด มาทดแทนพระเจ้าของลูก อยากเดินในทางที่ถูกโปรดปกป้องคุ้มครองพ้องภัย ขอสารภาพว่าลูกรักพระองค์สุดใจ มอบจิตวิญญาณใจกาย ถวายพระองค์ผู้ทรง ปราณี